สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่านะครับวันนี้ก็ หลังจากไม่ได้เลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำขนมหวานให้ เอฟ ซี วันนี้ได้ทานกันก็คือ วุ้นมะพร้าว วุ้นมะพร้าวอ่อนนะครับส่วนผสมก็มี น้ำตาลหนึ่งกิโลนะครับ วุ้น ผง วุ้นผงผงวุ้นนะครับอีกยี่สิบห้ากรัมมะพร้าวอีก สองลูกนะครับ เดี๋ยวว่าผมจะผมจะทำยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
มีข้าวโพดอีก
เออแล้วเราก็จะเติมข้าวโพดเข้าไปอีก อ่าสามขีดนะครับเพื่อจะให้อรรถรสมัน อร่อยขึ้นนะครับเดี๋ยวอันดับแรกก็ ผ่าเอาน้ำมะพร้าวก่อนโอ้โห มะพร้าวเนี่ย เอฟ ซี ระวังนะครับค่อยๆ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 ผ่า เพราะว่า เราจะใช้ ผมขออนุญาตพูดภาษาไทยก็จะเราใช้กระโปงมันอยู่นะครับนะ
กระโปง
ถ้าเป็นภาษากลางก็เรียกว่าเราจะใช้กะลาของเขาอยู่ เราต้องทำให้สวย
โอ้
นะครับนี่นี่นี่ดูดูไว้นะครับ เด็กๆที่อยู่ทางบ้านจะทำก็ควรให้ผู้ปกครองดูนะครับว่าเพราะว่าการผ่ามะพร้าวเนี่ย มันก็จะ ใช้ฝีมือนิดนึง
ทำงานคือเงียบแล้ววะ ถ้าเงียบก็ว่าเงียบ
ก็ไป
นี่นะครับ เลี้ยงบานอยู่เลย อีกินน้ำเลย ไม่ได้ให้กินนะครับน้ำนี่คือ
ไอ้กินหน่อยสักนึง
เราจะใส่เข้าไปเป็นส่วนผสมของเลยถ้างั้นมันจะไม่ได้รสชาติ อ ของ นี่ ให้ไว้อย่างนี้นะครับ น้ำตาลหนึ่งกิโลนะครับแนะนำให้ใส่น้ำตาลสีขาวเพราะว่าวุ้นมันจะได้เป็นสีขาวนะครับ
เราจะทำ
ยังเฮ้ยตัวเท่ถึงขนาดนั้น
หลังจากนั้น ก็ จะเป็นการใส่
ใส่ปี้นะแม่ใส่ปี้
น้ำมะพร้าวนะครับ
ใส่ปี้เอาไปปิ้ง มันเอาไปปิ้งมัน ไอ้น้ำยาวเรื่องไหนเรื่องใส่ใส่ปากมันออกไปที่
มีที่เหรอ
เนื้อมันนิดหน่อยนะครับเนื้อนิดหน่อย นี่ครับมะพร้าวอยากอยากให้ดีต้องเป็น เนื้อขนาดนี้นะครับ
มือละโลกเดียว
อยากกิน
เดี๋ยวดูอีกลูกหนึ่งนะครับ
นี่เราเติมน้ำใหม่ไว้เด้อ
อุ้ย อู้
นี่ทำไมไว้ดีกว่า
หลังจากนั้นใช้ช้อนขูดบางๆนะครับ
เอามืออันนั้นบนละวะ มือขูดมะพร้าวมือวิ่งขูดมะพร้าวผม
นี่นะครับ
ใช่เหรอ เขียดแค่กินเขียด
ยังบ่รู้ไหม
ยัง
แค่กินเขียด
ได้บ่รู้งู
ไปเดี๋ยวรถก่อนนะรถก่อนนะเว้ย
ประมาณบ่ กันโมเมนต์โมเมนต์อันนี้ผม ประมาณ โอ้นะกูจะพ่อเลยลงมาพี่ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยมาพี่ มากินวุ้นมะพร้าวพี่
เฮ้ยมาพี่ก่อน
พอเราทำอย่างนี้เสร็จเดี๋ยวเราก็จะไป ต้มนะครับ
นี่เด้เปิดเปิดแก๊สนี่
เราเปิดแก๊สทีดีกว่า
เออแมนของมึงน่ะทีมโลดลูกเอ้ยเอาไหม
เปิดแก๊สนะครับ
เอาขวดระดับขวดขวดดับ
พูดบอกแล้วบอกเปิดไม้มันน่ะ
อ่ะ นะครับเราใช้ไฟแรงเลยนะครับ
เราใจร้อน
ปากแตกยิงบ้าไปอ่ะ
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เอฟ ซี นี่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  ใช้ไฟร้อนร้อยองศานะครับประมาณสักสิบห้านาที
ได้พุ่งเกิด
นี่นะครับ
โบราณนะ
เออเออบ้าอะไรแม่
โอเค
อ่ะคุณ
สเต็ปต่อไป เคี่ยวพอลูกพอพอพอ
มันมาหด
เมื่อเราทำ น้ำตาลคนน้ำตาลนะครับ เราก็เติมผง วุ้นเราลงไป
อันนี้จะมาเที่ยวซื้อให้ดูเอ้ามาอยู่
นะครับ นี่ฮะนี่นี่นี่
โอเคเซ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 ข้าวเหรอนี่ เราเซเราอะไรข้าวเหรอนี่นะ
เนี่ยชุกถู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 ก ก็ทำไปก็บางคนเขาก็ไม่เคยเห็นเขาก็ถามนะครับแล้วก็ ต่อไปนะครับก็บางคนก็ บางคนก็คล้ายๆว่า เอ่อแอบดูสูตรก็มีนะครับนะเพราะว่า จะมีการไปทำแบบ นี่ไงนะครับเดี๋ยวเราจะชิมดูนะครับถึงความหวาน
อันพลอยรอดตายจังหวะเขาจะไปเป็นบอดี้การ์ดคือแบบนั้นอยู่
อ่าความหวานนี่ถือว่าหวานใช้ได้นะครับมีมันจะมีกลิ่นหอมของมะพร้าวหอมอ่อนๆนิดๆนะครับบ่งบอกถึงคุณลักษณะของมะพร้าว อ่าต่อไปเราจะใส่ข้าวโพดนะครับเพื่อเพิ่มสีสันเข้าไปอีกนิดหน่อย มีเทคนิคนะครับข้าวโพดนี่ต้องเป็นข้าวโพดต้มสุกนะครับไม่ใช่ว่าข้าวโพดดิบและใส่นะครับขอให้เป็นข้าวโพดต้มสุกนะครับ
นอนนอน
อืม
มื่น มือมือน้องห่อต้มนะ
นี่ฮะ
ที่บอกเด็กสูบ
แล้วก็คน ครับอย่างนี้ อ่า ลมมันผัดวือวือวะ พักก่อนลูกพักก่อน ก็ เมื่อร้อนเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดไฟนะครับ ครับปิดแก๊สด้วย ครับ เดี๋ยวเราก็จะไปใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะก็คือโปะมะพร้าวนะครับ
โอ้มะพร้าว
อืมมาเลย มะพร้าวที่เราทำไว้นะครับเราก็เปิดออกนะครับแล้วเราก็ค่อยๆตักน้ำใส่ อย่างนี้นะครับ
ก็บอก
อันนั้นแต่ผมรู้
เป็นที่เรียกตีนก้อนมันเลยมัน
โอ้ขึ้นขึ้นกันนี่วะ
เมื่อเมื่อเมื่อมันเต็มแล้วนะครับเราก็ปิดปิดฝาไว้นะครับ เอาน้ำปิดฝาไว้อย่างนี้นะครับเทใส่ ลูกมะพร้าวแล้วเราเอาลูกมะพร้าวนี่ถ้าเราต้องการไวนะครับก็ไปใส่ช่องฟิตหรือว่าถ้าเราไม่ต้องการเร็วเราก็ปล่อยไปตามธรรมชาตินะครับ ผมแช่ช่องฟิตไว้อีกสี่สิบห้านาทีนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ มาดูเลยนี่ เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับ ฟ้าบอือหือนี่ไงครับวุ้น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  นี่นี่ครับเราจะได้วุ้นแบบนี้นะครับวุ้นมะพร้าว นี่ฮะเดี๋ยวมาลองชิมดู โอ้โหหอมน้ำมะพร้าวหอมยังไงอย่างนั้นเลย แซ่บว่ะ อืมแซ่บดี เอฟ ซี ครับอร่อยนะ ลองทำทานที่บ้านนะครับ อร่อยมาก กินมาแม่ อืม อร่อยครับสำหรับคลิปนี้ วุ้นมะพร้าวทำเองง่ายๆ สไตล์ไทยข่า สวัสดีครับ
บ่กินบ่ฮามบ่กินบ่